สวัสดีค่ะ มะปรางนะคะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ เราอาจจะกระแอมแบบนี้บ่อยๆหน่อยนะคะ เพราะรู้สึกว่าเราตื่นมาแล้วรู้สึก คันคอเจ็บคอค่ะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร อาจจะเพราะอากาศแห้งหรืออะไรอย่างนี้ ยังไงขออภัยทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็ ไม่ได้มีเรื่องอะไรที่ ทำให้รู้สึก แย่ ก็ พยายามเราก็พยายามจะ กินนู่นนี่นั่นให้มากขึ้น จะกินอะไรให้หลากหลายขึ้นนะคะ เพื่อให้แบบแฟนเราสบายใจ เพราะพอเราเริ่มกินข้าวได้ อะไรอย่างนี้แฟนเราก็ดูจะสบายใจค่ะ เราชอบเห็นแฟนยิ้มชอบเห็นแฟนมีความสุขอะค่ะ ก็เลย จะพยายามให้มากกว่านี้อีกหน่อย <coughs> เรามาคุยกันเรื่องภาพวาดดีกว่า วันนี้ เราวาดภาพเป็น ทุ่งหญ้า ที่มีแม่น้ำ เย็นๆไหลไปเรื่อยๆเนาะใสๆ แล้วก็มี ท้องฟ้า โปร่งๆที่ไม่มีต้นไม้เนาะ อืมมันเป็นสถานที่ที่ อืมเรารู้สึกว่าถ้าเรารู้สึกไม่สบายใจ เราอยากจะไปนั่งอยู่ตรงนั้นนะคะ แบบว่าอยากไปนั่งมองก้อนเมฆที่ลอยไปลอยมา ก้อนเมฆที่เป็นรูปนู้นรูปนี้อะค่ะ หลายๆคนอาจจะ บอกว่า อยากไปนั่งโง่ๆริมทะเล ในช่วงวันที่ไม่สบายใจหรืออะไรอย่างนี้ แต่เรารู้สึกว่า ถ้าไปนั่งเราอยากจะไปนั่งที่แบบนี้มากกว่า ที่มันเงียบๆไปนั่งใช้ชีวิตที่อยู่ตรงนั้น เราว่ามัน มันน่าจะรู้สึกดีกว่าค่ะ เวลาทุกคนรู้สึกเครียด ไม่สบายใจ อะไรแบบนี้ ทุกคนจะ อยากไปนั่งที่ไหนกันบ้างคะ เป็นที่แบบไหนก็ได้ เรามาคอมเมนต์คุยกันนะ แบบว่า <coughs> ขออภัยค่ะ คือ ทุกคนอยากไปนั่งที่แบบไหนบ้างคะ เวลารู้สึกเครียดไม่สบายใจอะไรอย่างนี้ เราแบบว่าอยากนั่งที่นี่ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ เข้ามารับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ฝึกวาดรูปเนาะ ยังไงขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ มาคอมเมนต์คุยกันเยอะๆนะคะขอบคุณ